อ่าสวัสดีครับ อยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์ วิถีพึ่งตนเองครับผม เย็นๆเนาะห่อฝรั่งอยู่ มีเรื่องมาเล่าให้ฟังอยู่แล้ว ชวนพี่ๆคุยกันยามเย็นมา เออ พี่ๆพอจะรู้กันไหมว่า ฝรั่งเนี่ยเวลาป่วยเนี่ยเราเราจะรู้ได้ไงว่าฝรั่งเราเริ่มป่วย เดี๋ยวนะเดี๋ยวต้องขอห่อลูกนี้ลูกหนึ่ง เดี๋ยววันนี้ต้องเล่าให้ฟังวิธีสังเกตนะฝรั่งเริ่มป่วยเนี่ยดูยังไง เวลาเราเช็คแปลงตรวจแปลงแล้วเวลาเราเจอเราจะได้แก้ไขปัญหาได้ถูกเนาะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนี่แล้วต้อมก็พูดไปเรื่อยเปื่อยเนาะเย็นๆอยู่ในแปลงฝรั่ง ห่อฝรั่งบ้างดูแลต้นฝรั่งบ้างก็เลยมาชวนคุย นี่หงเป่าสือนะ นี่ก็ยังเล็กไปนิดนึง แต่สังเกตดูแปลงนอกใบไม่ค่อยมีแมลงเล่นซะเฮี้ยเลยนี่เริ่มเอาอยู่แล้ว ฉีดน้ำหมักไปสองสามเที่ยวก็ดีขึ้น น้ำหมักพริกแกงอะเนาะ นี่หงเป่าสือนะก็ ติดพอสมควรแต่ก็เลือกไว้ในปริมาณที่ ต้นเขา พอรับได้เนาะอ๋อนู้นติดเป็นช่อเลย เออเดี๋ยวต้อมเล่าให้ฟัง เราจะมีวิธีสังเกตยังไงว่า ฝรั่งเราเนี่ยมัน มีอาการผิดปกติเขาพยายามจะบอกอะไรเราอยู่เนาะ ก็สังเกตจากใบนี่แหละครับ บางทีอ่ะมันเป็นอาการที่รากอ่ะแต่เราก็ ขุดรากมาดูไม่ได้เนาะขุดรากมาก็ตาย ให้ดูนี่ก็ติดนะ ติดเป็นช่อเลยผมก็เสือนะ ไม่ร่วงด้วย แต่ยังเล็กไปนิดนึงเดี๋ยวไว้หน่อยค่อยห่อ ก็วิธีสังเกตอะเนาะ ก็คือจากใบ ใบเนี่ยเป็นเป็นที่บอก อาการอันดับแรกๆเลย ห่อแตงโมสักหน่อยหนึ่ง ห่อไปคุยไปแล้วกัน สูงนิดนึง อย่างใบเนาะใบเริ่มเหลืองเนี่ยเขาก็อาการไม่สู้ดีแล้วใบเหลืองก็มีสหลายสาเหตุนะพี่ๆบางท่านส่งรูปมาใบเหลืองที่ อ่าด้านล่างไล่มาเลยนะ ไล่จากโคนต้นขึ้นมาจากโคนกิ่งเงี้ย กิ่งแก่ๆใช่เหลืองไล่ขึ้นมาด้านบนอย่างเงี้ยอันนี้คืออาการของฝรั่งใบแก่เขาจะผลัดใบปกติ แล้วก็ไอ้ผลัดใบแก่ด้านล่างเนี่ยเป็นสัญญาณบ่งบอกว่า เขาพร้อมแตกตาดอกเพื่อจะทำผลผลิต แล้วด้วยนะ ก็คือใบมันแก่แล้วเขาอยาก เขาอยากจะ แตกตาใหม่แล้วแล้วเราไม่ได้ตัดแต่งเขาสักทีก็จะมีแสดงอาการใบแก่เหลืองจากด้านล่างขึ้นมา แล้วก็อันนั้นคืออาการปกตินะไม่ได้ป่วยอะไรแต่ถ้าเขาเริ่มป่วยจริงๆนะอันดับแรกนะขึ้นยอดก่อนเลยยอดไหม้มั่งยอดดำมั่งอันนี้สังเกตคร่าวๆเนาะในแปลงมันตัดทิ้งหมดแล้ว มันเลยไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เดี๋ยวเจอจะชี้ให้ดู ยอดไหม้ยอดดำ แล้วก็ ถ้าสมมติว่า ทั้งกิ่งอย่างเงี้ยนะทั้งกิ่งอย่างเงี้ยแล้วตรงกลางมันเหลืองอยู่เริ่มเหลืองตรงกลางด้านล่างไม่เหลืองตรงกลางใบเริ่มเหลืองอันนี้ก็บ่งบอกได้ว่าอาจจะมีแมลง แมลงหรือเชื้อราอะไรพวกนี้เนาะก็ต้องมาแยกดูแต่ละข้ออีกว่าเออใบลักษณะนี้เดี๋ยวมีให้ดูไหม หาก่อน เดี๋ยวถ้าเจอนะเดี๋ยวถ้าเจอ เดี๋ยวชี้ให้ดู ส่วนไอ้ใบรูๆใบพุนๆแบบที่สวนนี่ต้องไปดูนะครับแมลงกัด <laughs> เป็นปกติครับของฝรั่งสวนต้อม อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะมี แบ่งพวกพวกกินใบไปบ้าง ช่างมันครับ ขออย่างเดียว อย่ามาทำลายลูกเราแล้วกันนะ ก็เขาก็จะแสดงออกเนาะโดยการที่ ใบเหลืองขอบใบไหม้ขอบใบไหม้เกิดจากอะไรได้บ้าง ขอบใบไหม้ก็อาจจะเราใส่ปุ๋ย แรงเกินไป แล้วก็ช่วงบริเวณนี้อ่ะเดี๋ยว ให้ดู ขอบใบไหม้เนี่ยเกิดจาก ปุ๋ยแรงเกินไปก็มีแล้วก็ตรงกลางเป็นรอยไหม้นี่ก็เกิดจากปุ๋ยเหมือนกันแต่อีกแบบหนึ่งตรงกลางเป็นจุดๆๆๆเหมือนเชื้อราบางทีก็อาจจะเป็นเชื้อราพวกราสนิม รา อะไรอะแคนเกอร์ราเยอะแยะไปหมดอะเนาะกับอีกอาการหนึ่งเชื้อรา เอ่อพวก scab อะไรพวกเนี้ยนะ scab เนี่ยมันค่อนข้างจะ ใบมันเป็นจุดๆอะเหมือนเชื้อราแต่จริงๆแยกยากระหว่าง scab กับเอ่อที่โดนแมลงพวกปากดูดอะ แทะใบ ถ้าพี่ๆอยากถามว่าเอ้ยใบแบบนี้เป็นอะไรก็ add ไลน์เนาะถ่ายรูปส่งมา แต่อันเนี้ยคือมาเล่าให้ฟังเฉยๆว่า อันดับแรกเนี่ยเราต้องคอยที่คอยสังเกตนะเวลาเรา ถ้าใครทำสวนฝรั่งอะเนาะก็คือ สิ่งแรกที่เขาจะบอกก็คือใบ เขาจะแสดงอาการออกมาอันแรกเลย ใบเหลืองแล้วก็ใบเหลืองทั้งต้นนี่ขาดธาตุอาหารแล้วแต่มันก็มีเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาชาร์ตมาใส่ให้ใบเหลืองแบบนี้ขาดธาตุอาหารชนิดนี้ใบ เหลืองไปใบนิดหน่อยขาดไอ้นู่นขาดไอ้นั่นขาดไอ้นี่ใบไหม้เกิดจากสาเหตุอะไรประมาณนี้นะ ก็เวลาต้องเข้าแปลงต้องก็จะสังเกตอันดับแรกเลยก็คือ ใบ นี่แหละ เหมือนฝรั่งเขาพูดไม่ได้อะ เราก็ต้องคอยสังเกตดู ห่อไป วันนี้ ห่อไปไปสักชุดหนึ่งแล้วก็ค่อย เดี๋ยวชุดหน้าก็ ตัดทำสาวแล้วสั้นๆหน่อย นี่แตงโมนะ ก็คือ อยากให้พี่ๆแบบคือถ้าเดินเข้าแปลงอ่ะก็ดูใบก่อนอ่ะ ใบอันดับแรกเลยไม่ต้องถึงขนาดขุดรากขึ้นมาดูก็ได้ บางคนแบบแต่ก็ บางทีก็ใบมันเป็นรอยนิดหน่อยนะ มันก็ไม่ได้แบบอย่างแมลงกัดบ้างนิดหน่อยเราก็ตัดทิ้งไป ไม่ต้องถึงขนาดแบบโอ้โห ยอดหนึ่งดำแล้วเว้ยต้อง ฉีดยาต้องหายามาพ่นเลยเว้ยฝรั่งอ่ะมันเป็น มันเป็นไม้ที่มันแตกยอดง่ายแตกตามใหม่ได้ง่ายเนาะเป็นเชื้อราเราก็ตัดแล้วก็ใส่ถุงทิ้งนอกแปลงหรือเอาไปเผาอะไรเงี้ย ก็ทำแปลงให้โล่งๆโปร่งๆให้แดดส่องถึงได้ก็ ก็จะลดปัญหาพวกนี้ไปได้แต่ไม่ต้องไปตกใจนะครับแบบโอ้ใบเป็นอย่างนี้ยอดไหม้เลยแล้วมันจะตายไหม ตายยากครับ ถ้าถึงขั้นตายนี่คือเขาต้องเหี่ยวทั้งต้นอ่ะคือถ้าแบบอาการแค่ที่ใบอย่างเดียวนะ ไม่ต้องไปซีเรียสครับ ปล่อย สบายๆตามธรรมชาตินะพี่ๆหลายท่าน inbox มาถามว่าพี่เป็นเยอะไหมเนี่ยเป็นยอดนึงทำไงดีโอ้เป็นยอดนึงตัดทิ้งเลยพี่ เอาทิ้งนอกแปลงแล้วก็ บำรุงไปตามปกติเนาะต้อมต้อมพยายามจะบอกว่า ก็ ถ้าใครทำอินทรีย์ก็มีตารางเวลาหน่อยนึงเจ็ดวันฉีดน้ำหมัก ไล่แมลงเจ็ดวันให้ปุ๋ย อินทรีย์เจ็ดวันฉีดพวกเชื้อราสลับสลับกันไปเนาะเพราะว่าใครทำอินทรีย์คือ เราไม่ได้เราไม่ได้ฆ่าแมลง เราก็เราป้องกันนะเนาะเราไม่ได้คือถ้ามันเป็นแล้วแก้ยากนะถ้าใครทำอินทรีย์เนาะต้องถึงเน้นๆว่า ป้องกันดีกว่าเจ็ดวันฉีดครั้ง เจ็ดวันฉีดครั้งสลับไปเรื่อยๆเนาะถ้าช่วงไหนมันระบาดหนักๆก็สามวันครั้ง หรือวันเว้นวันไปเลยอะไรเงี้ย ก็อาการทางใบเดี๋ยวเดี๋ยวทำคลิปละเอียดแล้วกัน นี่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นั่นแหละเนาะแต่ก็ งานเยอะเนาะ ห่อก็ทำเองตัดแต่งอะไรทำเองหมด นึกอะไรได้ก็เอามาเล่าให้พี่ๆฟัง นี่ห่อห่อไว้รับแขกเลยนะเผื่อพี่ๆมาแปลง จะได้ชิมกัน กล้าการันตีเลยว่า ฝรั่งแตงโมแปลงรอบนี้ อร่อยมาก แมลงดูโล่งไปเยอะเลยแล้วก็ไอ้ฝรั่งที่มันลูกชี้ขึ้นอย่างเงี้ยนะจริงๆมันต้องไปห่อมันก็ได้เยอะแล้ว ห่อไปก็ไม่ค่อยอร่อย ไอ้ที่ชี้ตั้งขึ้นเนี่ย เนี่ยแล้วก็ลอยๆอย่างเงี้ยนะ แมลงไถ เด็ดทิ้งไปบ้างก็ได้ครับ ที่ไปเสียดายมากห่อทั้งหมดเลย พอห่อไปแล้วก็ พอลูกมันใหญ่ก็เอ้ยเป็นรอยเป็นเลยไม่สวยอีก แต่ถ้ากินเองอะห่อไปครับ อยากห่อเท่าไหร่ก็ห่อไป <coughs> ก็สังเกตอันดับแรกเลยนะเริ่มเหลือง ใบไหม้นี่ก็ ถ้ายอดดำเนี่ยก็ ลองเช็คโคนต้นดู ฝรั่งยอดดำก็อาจจะมีปัญหาจากระบบราก ด้วยก็ได้เนาะ ยอดดำๆก็คือ อธิบายอย่างเงี้ย หนึ่งกิ่งหนึ่งแขนงเงี้ย เขาก็จะทำงานสัมผัสกับระบบรากเขาหนึ่งเส้น อธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะ ก็คือกิ่งหนึ่งก็จะมีรากคู่หนึ่งคอยดูแลกิ่งเนี่ย ถ้าอาการเริ่มไม่ดีรากเริ่มเน่าปลายรากถูกทำลาย มันก็จะแสดงผลที่กิ่งนั้นๆ แล้วทีนี้เราก็จะมาดูลักษณะใบอีกทีว่า เฮ้ย ไหม้แบบนี้เกิดจากอะไร เดี๋ยวจะหารูปให้ เอาไว้เป็นตารางเทียบกันเนาะ แต่ก็ ใครไม่มั่นใจก็ส่งไลน์มาก็ได้ครับ เดี๋ยวต้องช่วยดู ก็อย่างที่บอกเนาะ อืม ไอ้เนี่ยมันใหญ่แล้วเนี่ย เนี่ยห่อช้าห่อน้ำลายไปแล้ว กินซะเลย แตงโม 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 เนี่ย อันนี้มันเป็นตั้งแต่เล็กๆแล้ว ลอยๆอย่างเงี้ยนะ มีดมาพอดี ยังไม่ค่อยแก่เท่าไหร่ แต่อยาก ไม่กินหลายวันละ ก็ตัดทิ้งไปไม่ได้เป็นอันตรายต่อ คนสักเท่าไหร่ อือหือ อื้อหือ จริงๆตัดฝรั่งเนี่ยต้องแนะนำตัดตอนเช้านะ วันนี้ยังอ่อนอยู่เลย แตงโม นี่ขนาดอ่อนนะ แตงโมอ่อนนะเขาจะอมเปรี้ยวหน่อย จะกินดีแล้ว ได้ อีกอย่างเลยก็คือ พยายามทำทรงต้นด้านในให้โป่งๆลดโรคแมลงได้เยอะ ไม่ค่อยสวย แต่อร่อย แล้วก็ ถ้ามันแก่จัดๆเม็ดเม็ดเขาจะขึ้นเป็นผดทรายอย่างเงี้ย อันนี้มันยังอ่อนยังเป็นมันๆอยู่เลย นี่ต้องให้แค่หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมั้งสุกอะ ต้องแดงกว่านี้ แต่หิวนี่แหละ ของเป่าเห็นไหมใบแทบไม่เหลือเลย อันนี้ตัดแต่งใบแล้วก็ฉีด สลายสกัดน้ำหมักปลาแคลเซียมโบรอนอัดไปเลยเดี๋ยวใบเขาแตก ลดโรคแมลงไปด้วย เนี่ยอย่างเงี้ย นี่เรามาดู อันนี้โดนแมลง ไอ้พวกนี้ตระกูลปากดูด เดี๋ยวนะ หาที่วางมีดก่อน เดี๋ยวเผลอชวกคงตัวเองอีก ห่อไปกินไป นี่อย่างนี้โดนแมลงปากโดด มันมาวางไข่แล้วมันก็กินใบ เห็นไหมมันจะวางไข่อยู่ข้างใน แล้วก็เข้าดักแด้นั่นเนี่ย ไอ้แมลงพวกนี้นะเด็ดทิ้งหงายไว้กลางแดดเนี่ย เรียบร้อยตายหมดแล้ว นี่นะ ใครไม่สบายใจก็ถุงใบหนึ่งเด็ดใส่ถุงทิ้งนอกแปลงหรือเผาไปเลย เนี่ยยอดพวกนี้ก็จะ เกิดจากแมลง ทำไมมันถึงจ้องโจมตีใบเพราะใบมันอ่อนไงไอ้ตรงโจมตียอดใบอ่อนกินง่าย น้ำเลี้ยงหวานใบอ่อนๆพวกนี้ไอ้ใบแก่ๆฝาดไม่ค่อยกินหรอก คือจะกินก็พวกแมงค่อมทองอ่ะเพราะแมงค่อมแมง มันกินทุกใบเลยสะเดามันยังกินเลย เนี่ยเนาะอันนี้อาการของแมลงนี่ก็แมลง เนี่ยม้วน ไอ้นี่มดเลย เดี๋ยวเธอดู ส่วนมากจะเป็นไอ้ม้วนยุงชา มันจะมาไข่ที่ปลายยอด ส่วนมากก็จะเจอแต่แมลงเรื่องเชื้อราไม่ค่อยเจอนะแปลงนอกเพราะทำโป่งเนี่ยเห็นไหมมันจะกินในช่วงยอด เจอก็เด็ดทิ้งครับขยำขยำ ทิ้งนอกแปลงได้ก็ดียิ่งดี เนี่ยอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปซีเรียสมันเยอะครับเด็ด ส่วนไหนที่ติดก็เด็ดไปเลย มันก็แตกใหม่ ระหว่างนี้เราก็ฉีดน้ำมงน้ำหมักบำรุงไป นะ ผมก็เริ่มติดดีขึ้นเรื่อยๆนะผมตอนมันก็ไม่ค่อยร่วงเท่าไหร่ แต่ ชุดนี้อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ผิวอะ เพราะว่า กิ่งกระโดงซะเยอะด้วยแล้วก็ เอาแมลงไม่ทัน เดินดูยามเย็นไง เพื่อ เจอใบที่เป็นโรค เนี่ย กิ่งกระโดงต้องตั้ง ลูกเบี้ยวหมดเลย ก็ทิ้งไป ก็ดูดีขึ้นนะหลังจากฉีดน้ำมงน้ำหมัก ยอดก็แตกใหม่ เห็นไหม ยอดใหม่แมลงก็ไม่ค่อยกวนแต่ก็ ยังมีกวนบ้างปะปายก็คงต้อง ฉีดซ้ำไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวตัดอ้อยพวกแมลงอะไรก็จะ ดีขึ้น แปลงก็เหมือนพวกเชื้อราไม่ค่อยเจอเจอตอนนี้แหละ แมลงกินยอดเนี่ย ตัวสำคัญ ในช่วงนี้เขาเผาอ้อยกันเยอะเนาะ มันก็ปลิวมาบางทีแบบ แมลงมันหนีมาอยู่นี่ด้วย แต่ก็แตกยอดดีนะนี่ก็โดนแล้ว เดี๋ยวให้ดูมีหนอนไหม ที่ต้องมาชอบแกะดู หนอนอะไรวะ เนี่ยมันจะทิ้ง อันนี้มันมีตะขี้ละตัวน่าจะฟักไปแล้ว นะมันจะเข้าพอมันกินปุ๊บ ยอดมันก็จะไม่เดินไม่เจริญเติบโตแล้วเพราะมันดูดน้ำเลี้ยงไปหมดไอ้พวกนี้แมลงปากดูดแมลงกินยอด ไข่ทิ้งไว้ด้วย แต่แมงค่อมช่วงนี้เบาลงไปเยอะ แหมพูดเบาลงไปเยอะเจอเลย ก็บางทีก็พาน้องไปปล่อยเนาะ เอาใส่ขวดไปปล่อยที่อื่น <laughs> ห่อซะหน่อย อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้แดงปัตตานี เริ่มติดเรื่อยๆแล้ว มีสองสามวันห่อได้นะแต่จริงๆก็ เล็กหน่อย แดงบะบิยองอยู่ไหนวะ นี่เบอร์สองหรือเบอร์ห้าไม่รู้ช็อตยอดไปก็ติดแล้ว ดูทรงจะร่วงน้อยกว่าหงพระสือนะ ตระกูลกิมจูไส้แดง ช็อตไปครั้งที่แล้ว ก็เนี่ยต้อมไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเลยนะปุ๋ยอินทรีย์ที่ใส่ตามคลิปที่ให้พี่ๆดู ถ้าดูแค่ สีอย่างเดียวเรื่องสีของใบอย่างเดียวนะพอสารอาหารสำหรับ ฝรั่งเนี่ยใส่แค่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเนี่ย เพียงพอแล้วก็ไปกระตุ้นทางใบเอา ไม่จำเป็นต้องใช้เคมีเลยเขาก็แตกยอดแตกตาอันเนี้ยฉีดพวกน้ำหมัก น้ำหมักปลาไคโตซานแคลเซียมโบรอนแล้วก็ สาหร่ายสกัดต้มไปเนี่ยเขียวปัดเลย ยอดเดินดีจังเลย แต่มีปัญหาเรื่องเดียวช่วงเนี้ยมันเลง อย่างว่านะมัน เราไม่ได้ทำ เคมีก็เหนื่อยหน่อย แต่ก็มันก็ไม่ได้แบบ พอแมลงลงแล้วมัน ไม่ได้ห่อเลยมันก็ยังพอได้ห่อได้ชิม มันอยู่ที่เราอะถ้าขี้เกียจก็ไม่ได้กิน ถ้าขี้เกียจก็ได้กินของไม่สวยแต่ถามว่าอร่อยไหมอร่อยนะ นี่น่าจะเบอร์สอง ห่อซะหน่อยนึง เพิ่มจะไม่ลาย นะดูใบเขียวปัดเลย ไม่เคยโดน ปุ๋ยเคมีแม้แต่ครั้งเดียว ใช้แค่นี้ ใช้แค่ ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเนี่ยแหละครับ แล้วก็ ฉีดน้ำหมักอย่างที่บอกอะเนาะ ห่อเลย น่าจะเบอร์สอง มีโครงการจะเก็บ ให้เยอะที่สุดนะ มีประมาณ เกือบสองร้อยสายพันธุ์เหมือนกันนะ เท่าที่ ไปหาข้อมูลมาสำหรับฝรั่งในบ้านเราเนี่ย ก็หาไปเรื่อยๆ ตามหาไปเรื่อยๆ แล้วใครมีพันธุ์แปลกๆก็ มาขายต้อมมั่งก็ได้นะ อยากสะสม โอเคครับ ก็พาเดินดูยามเย็นเนาะ แล้วก็ นี่แหละครับ สังเกตอันดับแรกเลยคือสังเกตใบ ดูใบก่อนว่า คือมันสังเกตยากอะจะไปขุดรากดูก็กระไรอยู่ ขุดมาก็ตาย ใบก็บอกได้หลายอาการเหมือนกันนะ ใบไหม้ ใบ เหลือง ขาดธาตุอาหาร หรือโดน แมลง หรือเชื้อลงเชื้อรา ทั้งหมดทั้งมวลก็ ดูได้จากใบ นี่เจินเป่า เจินเป่ากิ่งสวยหน้าตอนนึงเลย แต่ไส้ขาวนะเจินเป่านะ นี่เบอร์สี่หรือเบอร์ห้า ปึ๊บ เบอร์สี่ มีใหญ่บ้างนะยังละ ต้นมันแก่ด้วยต้องมึงช็อตยอด แล้วก็ เดี๋ยวทำทรงต้นใหม่ ช่วงนี้มันแล้งพี่บอลให้น้ำไม่ถึง มีให้ชิมไหม เบอร์สาม สนใจเลยเบอร์สามเนี่ย ใกล้ละ ก็เก็บไว้ขยาย เยอะอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวขยายไปแปลงนู้น แปลงนี้ไม่มีที่ปลูกแล้วต้องรอม่อนตัดอ้อยเสร็จ โอเคครับ ยามเย็นนะเนาะ ก็หมั่นตรวจแปลงบ่อยๆนะ ใครมีเวลา คือต้องมาถ้าไม่ได้ไปไหน ถ้าไม่ได้แบบ ติดงานจริงๆจังนะ อยู่ในแปลงทั้งวัน บางทีเก็บแมลง ใส่ขวดอะแบบตัวต่อตัวเลย เห็นก็เด็ดไปเรื่อย มันอาจจะเหนื่อยกว่าเคมี แต่ก็ กินแล้ว โห นี่ห่อไม่ทันอะ เฟิ่นเฟิ่นเฟิ่นห่อไม่ทันบลืม เด็ดเลย เฟิ่นหงมี่ ดกไม่เกรงใจใครอ้าว ไปพี่กี่โทนได้ไงวะนะ <laughs> เป็นพันธุ์ที่ต้องชอบชอบนะแม่งทำง่าย แล้วผลมันสวยด้วย ดูเนี่ย นี่ลูกใหญ่ขนาดนี้แมลงทำอะไรไม่ได้เลย เห็นไหมจะลงจะลา เนียนกิ้วเลย ถามว่าห่อได้ไหม จริงๆมันห่อได้นะ แต่มันก็ใหญ่เกินแล้ว แล้วปากถุงมันเล็กแล้ว ก็เลย ไม่ห่อดีกว่าเด็ดทิ้งไว้นี่ช่อเดียวนะ ติดป้าติดบอติดทีเป็นช่อๆอย่างเงี้ยเนาะ ดกไม่เกรงใจใครสำหรับเฟิร์นหงมี่เนาะ ฝรั่งไส้แดงชื่อไทยชื่อน้ำผึ้งสีชมพู ใครไม่มีเวลานะปลูกเฟิร์นเนี่ยจริงๆว่างได้กินแน่นอน โอเคครับยามเย็นเนาะก็ชวนคุยเล่นกันไม่มีอะไร ไม่มีสาระอะไรทั้งนั้น อยู่ในแปลงก็เลยเนี่ยทำให้ถ่ายให้ดูว่าทำอะไรไปบ้างเนาะในแปลง ก็ช่วงนี้ตัดแต่งบำรุงอย่างเดียว รอผลชุดใหม่ได้ชิมถ้าเยอะก็จะส่งให้พี่ๆได้ชิมถ้าไม่เยอะเท่าไหร่ใครที่มาได้ที่แปลงก็ มีให้ชิม จากยังมีฝรั่งให้คนกินตลอดนะเนาะแปลงนู้นก็สองเดือนกว่าแล้ว สักสี่เดือนจะเริ่มไว้ทีนี้ก็จะมีไม่ขาดสาย ก็จะปลูกเพิ่มไปเรื่อยๆโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็ให้ลองสังเกตจากใบอันดับแรกเลยดูอย่างอื่นดูอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องใบเนี่ยดีที่สุดแล้วว่า มันจะบอกอาการเราได้ดีที่สุดแล้วก็ใครมีปัญหา ดูแล้วไม่ไม่แน่ใจก็สามรูปนะอย่างที่ต้อมเคยบอก ลักษณะใบที่เห็นชัดแล้วก็ถ่ายทั้งต้นให้เห็นทั้งต้นแล้วก็ถ่ายกว้างๆให้เห็นลักษณะแปลงเพื่อช่วยกันปรับปรุงสภาพแวดล้อมในแปลงได้ด้วยก็ช่วยลดเรื่องโรคแมลงไปได้เยอะ โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปมาใหม่ก่อนใคร แสงยังได้หน่อยหนึ่งเพื่อห่อฝรั่งต่อเนาะ ก็ใครสนใจกิ่งพันธุ์เนาะต้นฝรั่งมะพร้าวมะม่วงฟักแฟงแตงโมชโยหิ้วไม้ผลนะลองติดต่อเข้ามาได้เบอร์โทรต้อมก็ศูนย์ หก สี่ สอง สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์เบอร์นี้ปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับการเกษตรการดูแลพืชผล ผลผลิตทางการเกษตรแบบอินทรีย์นะสไตล์อินดี้อินดี้แบบพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ใครสนใจจะสั่งผลิตภัณฑ์หรือพันธุ์ไม้ต่างๆก็เบอร์เดียวกันเลยย้ำอีกทีเนาะศูนย์ หก สี่ สอง สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ อีกทีตอนนี้เขากำลังฮิตเนาะ ดกไม่เกรงใจใครไปแล้วสวัสดีครับบ้าบอ